หนูก็จะทำการมัดข้าว แม่เป็นคนกรอกใส่ถุงให้นะ น้องสมายล์ก็จะมัดข้าวแบบนี้ เราจะใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ พระ 100 รูปนะ จะมาที่โรงเรียน พี่แตง มาทำใหม่ ทำเหมือนเมื่อกี้ โอ้ อันนี้ออกก่อน แม่จับให้ อ่ะ แม่จับให้ หนูก็มัดเลย โอเค มัดยังไง ลุ้นมากค่ะทุกคน ลุ้นมากค่ะ ไหน ดึงเหรอทีนี้
ใช่
ดึงข้างใดข้างหนึ่ง ปล่อยข้างใด ปล่อยข้างนี้ ไม่ หนูจับข้างนี้ไว้ จับข้างนี้ เดี๋ยว เออ จับอันนี้สิ จับที่หนูเอามาเนี่ย เออ ตัวนี้ปล่อย ดึงทีนี้ นั่น มันติดแหงบแล้ว โอเค ว้าว หนูมัดได้สองถุงแล้วค่ะ เก่งมากเลย อุ้ย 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 ว้าย <laughs> พรุ่งนี้หนูจะใส่บาตรนะคะ อ้าว เราต้องทำ 100 ถุงนะคะ
ว้าว
โอ้ เยอะมากเลย เราต้องดึงแน่นๆ นะ ไม่งั้นมันจะหลุดนะคะ โอเค ทำงานต่อ อ้าว กรอกข้าวใส่ถุงค่ะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชม ท่านางงามแฮง